ลือไม่ถูกกันจนต้องเคยอัลฟอล ล่าสุด ชมพู่อารยาเคยเกาเหลานางเอกดังจนมาเจอกันอีกครั้ง จำกันได้ไหมคะว่าหลายปีก่อน ชมพู่อารยาและเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร เจอข่าวลือเมาท์มอยว่าไม่ถูกกัน เพราะต่างคนต่างอัลฟอลโล่ไอจีกัน แถมยังมีอะไรต่อมีอะไรมากมาย จนหลายคนสงสัยมากๆว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จนกระทั่งทั้งคู่มาฟอลไอจีกันแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมคลิปเป็นการยืนยันชัดเจนอีกครั้งว่าทั้งคู่ไม่เกาเหลากันจ้า พอแม่ๆได้มาร่วมรายการสามแซ่บด้วยกัน ทางเพจโพลิพัทจัดให้ได้เผยโมเมนต์ที่แม่ๆได้ยืนถ่ายรูปด้วยกัน งานนี้แฟนคลับต่างกดไลค์และชมความสวยจำนวนมาก พร้อมทั้งบอกด้วยว่าฉันไม่ลืมนะ แต่ก่อนเขาเมาแม่ชมไม่ถูกกับเจนนี่ คลิปนี้คือสยบ บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับดีใจ หลังจากที่ได้เห็นมิตรภาพของชมพู่อารยาและเจนนี่เทียนโพสุวรรณได้มาร่วมเฟรมกันอีกครั้ง โดยทางด้านอินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ได้ออกมาเผยวินาทีที่ได้เจอหน้ากัน พร้อมกับระบุข้อความว่า สามตัวมัมตัวมารดาสุดๆ สามแซบ coming soon ซึ่งในเวลาต่อมาบรรดาแฟนคลับหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบอาทิเช่น พี่เจนนี่คือเด็กจริง อยากได้หุ่นแม่สองแม่ ต้องคุยกันสนุกเลย พอพูดถึงลูกให้เราซาบซึ้งได้ทั้งคู่เลย น่ารักจังค่ะ มิตรภาพที่ดีมีให้กันเสมอเป็นต้น เมื่อถามถึงประเด็นดราม่าของเจนนี่วุ้นเส้นที่ได้ไปเมืองคานเหมือนกัน แต่โดนกระแสวิจารณ์ในแง่ลบนั้น ชมพู่อารยาก็ตอบว่า ชมว่าเราอยู่ในสังคมที่เรามีสิทธิ์ที่จะออกสิทธิ์ออกเสียง แต่ชมว่าเราแสดงความคิดเห็นโดยที่เราไม่ต้องดึงกันลงมาก็ได้ ขอพูดแค่ในส่วนของการใช้โซเชียลมีเดีย มองว่าเราแสดงความคิดเห็นในขอบข่ายที่มันพอเหมาะพอควรก็พอ การวิพากษ์วิจารณ์มันง่ายกว่าการที่คนเขาเตรียมตัวไปเยอะมาก คนที่เขาทำงานออกมามันผ่านการคิด ไต่ตองวางแผนมาเยอะมาก การที่เราตั้งคำถามว่าทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้น อย่างนี้ไม่ถูกใจเรา มันง่ายกว่าคนที่เขาทำมากๆก็เข้าใจ รู้ว่าเราเป็นคนของประชาชน ก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์ แต่ขอฝากไว้ให้คิดกัน